C-site Focus ยังคงโฟกัสกันต่อกับกระแสการสร้างแหล่งอาหารธรรมชาติในชุมชนที่กำลังได้รับความนิยมค่ะ นั่นก็เพื่อให้มีอาหารป่าตามฤดูกาลเอาไว้กินในชุมชนนะคะ อย่างที่บ้านเปาะจังหวัดยโสธรเอง ช่วงนี้มีเห็ดเผาะเริ่มให้ผลผลิตแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงวิจัย 200 ไร่โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง ซึ่งได้ขยายผลแล้วก็มาทำแปลงทดลองการเพาะต้นยางนาที่มีเชื้อเห็ดนะครับ โดยปีนี้เป็นปีที่ 5 ในการปลูก หลังจากเมื่อเช้าที่ชาวบ้าน ที่ดูแลแปลงได้แจ้งว่ามีเห็ดเผาะออกจำนวนมาก ในแต่ละต้นและก็เป็นการออกโดย อยู่นอกบริเวณโคนต้นนะครับ วันนี้ผมได้เข้ามาติดตาม ซึ่งครั้งนี้เป็นรอบที่ 4 ในปีของปีนี้ในการที่จะมาดูการเกิดของเห็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับ ตอนแรกเนี่ยสีมันจะเหมือนดินมาก ถ้าคุ้ยเจอหนึ่งดอกปุ๊บก็คือคุ้ยเลยครับต่อไปเพราะว่ามันจะกระจายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่
ซึ่งนี่เป็นครั้งที่ 4 ในรอบปีแล้วนะคะ ที่ชาวบ้านได้เก็บเห็ดเผาะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านช่วยกันเพาะเชื้อเห็ดควบคู่กับการปลูกกล้าต้นยางนาค่ะ มากบ้างน้อยบ้าง แต่ก็ทำให้ชาวบ้านมีเห็ดกินตลอดทั้งปีนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็คือแปลงวิจัยต้นยางนาเพาะเชื้อเห็ดบ้านเปาะตำบลค้อวังอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรค่ะ มีพื้นที่กว่า 200 ไร่นะคะ ที่เปิดให้ชาวบ้านมาทดลองเพาะเห็ดเผาะจากเชื้อของต้นยางนากันแบบนี้และเนื่องจากฝนที่ตกในช่วงที่ผ่านมาค่ะทำให้ทั้งสภาพดินอากาศเหมาะสม จนได้เห็ดมากินกันแบบนี้นะคะ แม้ว่าต้นยางนาจะยังไม่โตมากค่ะ แต่ก็มีเห็ดทยอยให้ผลผลิตออกมาได้กินกันแล้วนะคะทำให้ชาวบ้านไม่ต้องเข้าป่าไปหากันไกลๆค่ะ เก็บกันง่ายๆจากโคนต้นยางนากันแบบนี้นะคะ ถือเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหาร รวมถึงแหล่งรายได้ใกล้ตัวนะคะ